สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้อยู่กับทิพรสอยู่กันที่นี่เลยโอ้โหบรรยากาศนะคะเมืองนครราชสีมาลานย่าโมนั่นเองนะคะแล้วก็แถวนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดมาไหว้ย่าโมเสร็จเนี่ยต้องมาทานเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าข้าวมันไก่เขาอร่อยมากๆเลยค่ะร้านนี้เลยนะคะมีทั้งข้าวมันไก่แล้วก็โอ้ยร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยคุณผู้ชมค่ะนะคะชื่อร้านก็คือชุมพลข้าวมันไก่แล้วก็มีเตี๋ยวโฟยำไข่ลาวาน่าทานสุดๆเลยนะคะเดี๋ยวเข้าไปคุยแล้วก็เข้าไปชิมดีกว่าว่าจะมีเมนูอะไรอร่อยเด็ดกับทิพรสกันบ้างตามมาด้านในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหนี่เลยนะคะ ว้าวร้านแบบว่าคนเยอะมากเลยนะคุณพ่อคุณแม่ค่ะร้านชื่อว่า
ชุมพลข้าวมันไก่ครับผม
ชุมพลข้าวมันไก่แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้อร่อยแค่ข้าวมันไก่นอกจากข้าวมันไก่มีอะไรอีกคะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ลาวาเย็นตาโฟทรงเครื่องฮะ
ว้าวก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ลาวาเย็นตาโฟทรงเครื่องด้วยนะคะโอ้โหคุณขาถ้าเกิดว่ามาจังหวัดนี้นะไหว้ย่าโมเสร็จนะเดินตรงข้ามมาเลยนะคะบรรยากาศดีมากนะคะในร้านเย็นสบายแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอาหารอร่อยด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่แนะนำหน่อยดีกว่านะว่ามีเมนูอะไรเด็ดเมนูอะไรอร่อยกันบ้างค่ะ
ครับผม ร้านเราก็เปิดมาประมาณ30 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ที่แนะนำคือ อาหารที่เด็ดคือข้าวมันไก่นะฮะ ข้าวมันไก่ท่านี้ อาหารเสริมขึ้นมามีก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ลาวาเย็นตาโฟทรงเครื่องหรือจะทานข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบเราก็มีนะครับมีทุกอย่างให้บริการนะครับผม
นี่
แล้วทั้งแกร็บฟู้ดทั้งแพนด้ามีนะฮะ มีอยู่3 สาขานะครับที่เอ็มพาร์คที่หนึ่งแล้วก็เซ็นทรัลโคราชนะครับผม
แล้วก็มีสาขานี้ด้วย
มีสาขานี้ครับผมสาขาใหญ่อยู่หลังยะโมนะครับ
นี่ค่ะโอ้โหเปิดมา30กว่าปีแล้วคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยแน่นอนที่สำคัญเขามีนะคะ3สาขาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปเลือกชิมกันได้นะคะชุมพลนะคะคุณพ่อขามีเคล็ดลับอะไรไหมทำไมถึงอร่อยทำไมถึงโอ้โหผู้คนติดมากมายขนาดนี้คะร้านนี้
ก็ สูตรครูพักรักจำนะไม่ได้ตั้งใจมาขายหรอกครับ ไม่ได้ตอนแรกทั้งไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเป็นพ่อค้าคือผมก็
ค่ะ
แต่ก่อนก็เป็นช่างซ่อมนาฬิกาเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้มันครูพักรักจำมันเหตุจำเป็นต้องมาทำ คือผมก็ชอบทำอาหารอยู่แล้วด้วยเลยมาทดลองครูพักรักจำลองผิดลองถูกมาจน ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้นะครับ
ว้าวก็คือประสบความสำเร็จแหละคนเยอะทุกวันเลยนะคะเวลาเปิดปิดยังไงบ้างคะ
ครับผม เปิดตั้งแต่ 5:30เลยนะฮะถึง 4 โมงเย็นนะฮะ ครับผม
ค่ะมีวันหยุดไหมคะคุณพ่อคะ
ก็วันหยุดไม่มีหรอกครับนานๆจะหยุดทีนึงก็จากลูกน้องมันเหนื่อยพักผ่อนกันอาจจะเป็นเดือนนึงหรือครั้งหรือ2 ครั้งครับ
ก็คือรับเงินกันทุกวันเลยใครเป็นคนเก็บเงินคะเนี่ยสองคนนี่ เหลืองนี่เองเป็นคนเก็บเงินนะคะอ่ะใครอยากมาชิมนะบอกเลยนะคะว่าอร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวมันไก่เขาก็อร่อยหรือว่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเขาก็อร่อยนะคะ แล้วก็เปิดทุกวันเลยคุณผู้ชมคะไม่อยากให้พลาดนะคะ ถ้าเกิดมาที่จังหวัดนครราชสีมาที่นี่ร้านชุมพลนะคุณจำชื่อไว้เลยนะคะ ปักหมุดเลยนะว่าต้องมาที่นี่ เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่อ่ะฝากร้านหน่อยดีกว่ามีอะไรจะฝากบ้างอ่ะเหยียบขึ้นมาเลยค่ะคุณแม่คะ อ่ะเดี๋ยวให้คนเก็บตังค์ฝากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ร้านของเรานะคะให้บริการด้วยความเต็มใจค่ะให้ผู้ รับบริการได้มีความพึงพอใจโดยวิธีการเลือกวัตถุดิบทั้งหมดโดยใช้เกรด A ทั้งหมดเช่นข้าวมะลิ ข้าวสวยก็ข้าวสารก็ต้องเป็นข้าวมะลิแล้วก็น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรา นะคะไม่มีในโคราชแน่นอนรับรองนะคะใครมาโคราชอย่าลืมนะคะแวะชุมพลข้าวมันไก่นะคะยินดีต้อนรับค่ะ
เย้ สุดยอดนะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะขอให้เฮงๆรวยๆขายดิบขายดีตลอดยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเบลจะขออนุญาตชิมสักหนึ่งเมนู โอเค เดี๋ยวตามไปชิมกันเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเย้ ขอบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราคุณพ่อขอบคุณค่ะนะคะ เราอยู่กันที่ร้านนี้เลยนะคะ ชุมพลข้าวมันไก่เตี๋ยวโฟยำไข่ลาวานะคะ อยู่นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตรงข้ามกับย่าโมเลยใครที่มาเที่ยวจังหวัดนี้นะคะไหว้ย่าโมเสร็จแล้วคุณเดินข้ามถนนมาเลยนะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านดังของจังหวัดนี้มากๆ ถ้าแวะมาที่นี่เนี่ยต้องมาร้านนี้เลยค่ะ ซึ่งเขามีหลากหลายเมนูเลยนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าวันนี้เมนูที่เราสั่งมาชิมกันค่ะโอ้โห เป็นนะคะ ต้มยำไข่ลาวา น่าทานมากๆเลยนะคะ เครื่องแน่นเต็มชามล้นชามเลยคุณผู้ชมค่ะ เขาก็จะมีทั้งตัวหมูมีลูกชิ้นมีไข่ลาวา มีเกี๊ยวเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่านอกจากเมนูนี้เขาจะมีข้าวมันไก่ด้วย ไก่ทอดไก่ต้มอร่อยไม่แพ้กันสั่งทานกันได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเติมความอร่อยเพิ่มเติมกันกับน้ำปลาแท้ตาทิพรสนะคะ เพราะว่าแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเติมลงไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำปลาแท้ตาทิพรสของเราเนี่ยใส่กับเมนูอะไรก็อร่อยสุดๆเลยคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวของเราค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราทิพรสนะ ต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะมีกระบวนการผลิตจากธรรมชาตินะใสสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานสุดๆเลยนะคะ เช่นเดียวกันนะคะใส่ได้กับหลากหลายเมนูอาหารเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาใส่กันเนาะในก๋วยเตี๋ยวชามนี้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลยคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอร่อยนะคะใสสะอาดปลอดภัยนะคะกับตัวของน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตาทิพรสค่ะ ว้าวคุณผู้ชม ไข่ลาวานี่เลยนะคะน่าทานสุดๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวตอนนี้เบลขอตัวไปชิมก๋วยเตี๋ยวชามนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะมาชิมนะคะตามรอยความอร่อยค่ะกับทิพรสของเรานะอย่าลืมแวะมาร้านนี้นะคะชื่อร้านว่าชุมพลข้าวมันไก่นะคะแล้วเขาก็มีเตี๋ยวไข่ลาวาด้วยนะคะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเดี๋ยวทริปหน้านะเราจะไปสนุกสนานแบบนี้กันที่จังหวัดอะไรก็รอติดตามได้นะร้านเด็ดร้านอร่อยร้านไหนจะเป็นร้านต่อไปนะคะวันนี้ลาไปด้วยก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ชามนี้เลยค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะคะสมคำร่ำลือเลยนะร้านนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มาเที่ยวนะคะที่จังหวัดนครราชสีมานะคะไหว้ย่าโมฝั่งนู้นเสร็จแล้วนะคะเดินข้ามทางม้าลายมาเลยคุณผู้ชมค่ะก็จะถึงแล้วนะคะกับร้านชุมพลข้าวมันไก่นะคะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะไข่ลาวาน่าทานอร่อยทั้งสองเมนูเลยนะคะแล้วก็ที่ร้านเขาใช้น้ำปลาตราทิพรสของเราด้วยเติมความอร่อยนะคะเพราะว่าแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสกันแล้วนะคะปักหมุดให้แล้วนะถ้าเกิดว่ามาเที่ยวที่นี่อย่าลืมแวะมาด้วยนะคะชุมพลจำชื่อไว้เลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปทานต่อด้านในก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ
ทิพรส